จากที่เปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปนะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะที่เกาะสมุยนะคะทางผู้ว่าสุราษฎร์ธานีนะคะก็ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเตรียมความพร้อมเปิดเกาะรับนักท่องเที่ยวในรูปแบบสมุยพลัสโมเดลหลังจากที่ทางครม.เนี่ยเห็นชอบให้เปิดพื้นที่นำร่องรับนักท่องเที่ยวของจังหวัดได้ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะสมุยพลัสโมเดลเป็นแผนงานที่สร้างความเชื่อมั่นกับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในพื้นที่สามเกาะค่ะคือเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าคือใครที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ต้องปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดตามกฎเกณฑ์นะคะมีแผนงานรองรับทุกอย่างค่ะทั้งเรื่องของสถานพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ยารวมถึงเวชภัณฑ์มาตรการคัดกรองนักท่องเที่ยวสนามบินนะคะรวมถึงทางเรือแล้วก็ทางบกด้วยนะคะทุกขั้นตอนจะมีเจ้าหน้าที่ติดตามประเมินผลว่าปฏิบัติตามมาตรการของสมุยพลัสโมเดลที่วางไว้หรือไม่นะคะวันนี้ทางผู้ว่าเนี่ยไปเยี่ยมจุดคัดกรอง คนที่เดินทางเข้าเกาะสมุยที่ท่าเทียบเรือเฟอร์รี่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำหน้าที่กันอย่างเข้มข้นนะคะคนที่เดินทางมาอาจจะบ่นๆกันหน่อยว่าไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าต้องถูกกักตัวเพื่อตรวจสอบนะคะก่อนที่จะอนุญาตให้เข้าพื้นที่เกาะสมุยได้ค่ะ
อืม ครับ
ส่วนที่ภูเก็ตนะคะเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปแล้วนะคะคุณผู้ชมคะก็ได้เปิดถนนคนเดินหลาดใหญ่ภูเก็ตในย่านเมืองเก่าเป็นวันแรกนะคะบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะคุณผู้ชมคะมาตรการก็ค่อนข้างเข้มงวดนะคะจริงๆแล้วคนที่เดินทางมาเที่ยวเนี่ยเขาก็จะมาดูสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสกันด้วยนะคะในพื้นที่เมืองเก่าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมส่วนคนที่เดินทางมาก็มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติรวมถึงกลุ่มที่เดินทางมาภายใต้แผนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็กลุ่มคนที่อาศัยทำงานอยู่ที่ภูเก็ตนะมาเที่ยวกันอย่างล้นหลามเพราะว่าคิดถึงกันไงปิดไปตั้งแต่เมษายนสามเดือนแล้วนะคะเพิ่งจะเปิดครั้งแรกเป็นวันนี้นี่เองนะคะงานนี้ค่ะก็มีรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเตชะลงพื้นที่มาให้กำลังใจชาวภูเก็ตด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยังมอบป้ายมาตรฐานอาหารปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ
ฮะ
street food Good Health ระดับดีมากให้กับผู้ค้าในชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตอีกด้วยค่ะ